ระวัง
มาแล้ว
มันแคบแล้วแคบแล้ว
แคบแล้วแล้วเหยียบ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 
เหยียบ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 เข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบ
เหยียบเลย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 
เหยียบมาเลยเหยียบมาเลย
เหยียบเหยียบลึกๆเหยียบลึกๆเลยลึกๆเลยลึกๆลึก
เข้าไปข้างหลังเลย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 เข้ามาข้างหลังเลย
เดี๋ยวกูดูหลังให้พาขึ้นหน้าเลยพาขึ้นหน้าเลย
มันจะมีแคบมันจะมีแคบมันจะมีแคบ
เตรียมเดฟ
มันจะมีแคบมันจะมีแคบ
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
มันจะมีแคบมันจะมีแคบ
โลโลข้างหลังโลบ้าง
ดูหลังให้ดูหลังให้พาขึ้นหน้าเลยพาขึ้นหน้าเลย
มันจะเข้าโชกแล้ว
มันจะเข้าชกมันแคบมันแคบแคบแล้ว
ไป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 เดี๋ยวยูหลังให้เดี๋ยวยูหลังให้ไปไปนำหน้าเลยเหยียบไปเหยียบเหยียบลึกๆเพื่อนลึกเพื่อนเหยียบ
ลึกอีก
ลึก
ลึกอีกลึกอีกลึกอีก
โอ้โดนกันว่ะเฮ้ยมันจะแคบเปล่า
มันจะแคบมันจะแคบมันจะแคบระวังระวังคุณไม่เล่น
เพื่อนตามไม่ได้เพื่อนตามไม่ได้แป๊บนึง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 ระวังระวังโรนินโรนินโรนินโดนนั่นน่ะ
ระวังระวังมีไหมอยู่เพื่อนหน่อย
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
มันจะเล่นระวังระวัง
มันมอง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 
มาแล้วมาแล้วสวน
สวนสวนข้างหลังสวนข้างหลังข้างหลังตาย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 ข้างหลังข้างหลังมันตายแล้วข้างหลังมันตายแล้วข้างหลังมันตายแล้ว
เหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไป
เหยียบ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 
ข้างหลังมันตายแล้ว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 
ตัวฮิวเป้าตัวฮิวเป้าเข้ามา
คุณจะลงไปไหนอ่ะคุณจะลงไปไหนตายแล้วหรอ
มันจะลงโชกนะมันจะลงโชกมันจะลงโชกแล้วมันจะลงโชก
มันจะแคบนะ
มันจะแคบระวังมันจะแคบระวังแคบ
ระวังตัวระวังตัว
ระวัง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 ขับบน
ดูตัวฮิวอ่ะตัวฮิวจะตายแล้วนะดูตัวฮิวหน่อย
หัวกะโหลกหัวกะโหลก
ระวังมันจะแคบระวังจะแคบ
ดูตัวฮิวหน่อย
เหยียบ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 เลยเหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบในนี้เหยียบในนี้เหยียบลึกเหยียบลึก
เหยียบลงมาเหยียบลงมาลงมาอีกลงเสาอีก
โรนินโรนินเข้าเลยโรนินเข้าเลย
ได้ได้ได้
มันจะหนีแล้วมันจะหนีแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ตาย
ตะเกียบมาหมด
ตาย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 
มันจะมีขับแล้วนะจะมีขับแล้วนะทุกคน
ระวังแคบระวังแคบระวังแคบเดี๋ยวผมรอเดี๋ยวผมรอให้ผมรอ
เยี่ยมานาหมด มานามันก็หมดมานามันก็หมด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มานามันก็หมดเหมือนกันระวังระวังโดนแคบ
ฮิวมันอยู่คนเดียว
ผมรอให้ผมรอให้
ฮิวมันเหลืออยู่คนเดียว
ฮิวมันเหลือคนเดียวฮิวมันเหลือคนเดียวฮิวมันเหลือคนเดียว
เหยียบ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 
เหยียบไปเลยหัวใจอะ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 
มันยิงไม่ได้แล้ว
แตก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 หนึ่งแตกหนึ่งได้ชนะแล้วชนะแล้วชนะชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วเหยียบมาเลยเหยียบมาเลยชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะแล้วเหยียบเลย
ชนะแล้วต้องเหยียบแล้ว
เหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
ตัวไหนก็ได้ที่เลือดน้อย
ต ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
มีแคบมัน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 มีแคบ ระวังระวังระวัง
ใครมีหัวแข็งขึ้นไปใครมีหัวแข็งขึ้นไปใครมีหัวแข็งขึ้นไป
เหยียบกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้วโอ้ย
ได้
เหยียบเลยเหยียบเลยหมดแล้วตัวเลือดโลอ่ะเอาตัวเลือดโลเลยเหยียบเลย โรนินเข้าโรนินเข้าเลย
ได้พี่
เข้าต่อโรนิน
ฮิวฮิวไหนฮิวหน่อย
มานาหมดมานาหมดตะเต่ารอก่อน
มันหนีมันหนี เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้คนเดิน
เดิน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 
ชกเนี่ย
หมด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 
ตายตายตายหมดตายหมดตายหมดเลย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 
สวย